คุณที่แวะมอเตอร์ไซค์มาก็เก็บ
ไปจับจ่ายตลาดมานะคะ ก็ยังมาแวะนะคะ มาแวะเพื่อร่วมนะคะ บริจาคเป็นสายทานน้ำใจให้กับพี่น้องของเรานะคะ
นะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับที่เดินมานะครับกรุณาชะลอตัวนิดนึงนะครับ
ถ่ายวิดีโออีกแล้วเหรอ
พวกเรากำลังรวบรวมน้ำจิตน้ำใจ ไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอยู่ในขณะนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับขอความกรุณาและขออภัยในการเดินทางของท่านที่ไม่รับความสะดวกณจุดตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะเรามาฟังพี่แอดกันต่อเลยนะคะ
เดือนเพ็ญ แสงเย็น เห็นอลาม
แล้วมาแล้วนะครับชิดซ้ายมาแล้ว
นภา งามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลม
ครับ ชิดซ้ายมาแล้วอีก 100 บาทนะครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้คุณพี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
แส
เดินทางไปที่ไหนก็ปลอดภัยนะคะ
งจันนวลชวนใจข้า
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่ถึงที่จากมาที่ถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา
ครับ
เล
อีซูซุ
ไล
5891 กรุงเทพมหานครอีก 100 บาทนะครับ
ร้องดัง ฟังว่า
โอ้โห
เสียงเก่า เรียกหาลมเอ่ยช่วยพากระสีข้างกาย ข้า ยังคอยอยู่
นะคะคุณพี่คนสวย 1798 เชียงใหม่เจ้านะคะ ผ่านมาจันทบุรีก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ไม่วายเมื่อเรา
คุณพี่สาวคนสวยเจ้า
จาก
ชะลอตัวร่วมชะลอตัวฟังบทเพลงสักนิดนึงนะครับเรา
ลม เอ่ยช่วยเป็น
ฟัง